เช็คที่นายเอกสั่งจ่ายเป็น เช็คชนิด เช็คผู้ถือ ย่อมโอนได้ด้วยการส่งมอบ ไม่จำเป็นต้องสลักหลัง เมื่อมีการสลักหลังเช็คที่สั่ง ให้ใช้เงินแก่ผู้ถือ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เก้าสองหนึ่ง เก้าสองหนึ่ง นี่คือ มาตรา เก้าสองหนึ่ง เก้าสองหนึ่ง การสลักหลังตั๋วแลกเงินซึ่ง สั่งให้ใช้เงินชนิดผู้ถือ ย่อมเป็นเพียงประกัน วงเล็บ อาร์ วัน สำหรับผู้สั่งจ่าย ส่วนมาตรา เก้าแปดเก้า นี้ให้นำบทบัญญัติเรื่องตั๋วเงินมาใช้เรื่องเช็ค ย่อมเป็นเพียงประกันผู้สั่งจ่าย หาได้ถือว่าเป็นผู้สลักหลังตามกฎหมายไม่ นายโทเนี่ยจึงไม่ได้อยู่ในฐานะผู้สลักหลังเช็ค ดังนั้นเมื่อเช็คถูกธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงิน การที่นายโทชำระเงินตามเช็คให้แก่นายตรี และรับเช็ค ซึ่งเป็นผู้ถือกลับคืนมา นายโทย่อมเป็นผู้ส่ง เช็คดังกล่าวตามมาตรา เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่ นี่คือผู้ส่งเช็ค เก้าศูนย์สี่ บัญญัติว่ายังไง เก้าศูนย์สี่ อันผู้ส่ง นั้น หมายความว่าบุคคลผู้มีตั๋วเงินไว้ในครอบครอง โดยฐานะเป็นผู้รับเงิน หรือเป็นผู้รับสลักหลัง และ ถ้าและเป็นตั๋วเงินสั่งจ่ายให้แก่ผู้ถือ ผู้ถือนั้นก็นับว่าเป็นผู้ส่งเหมือนกัน สรุปว่าเป็น เป็นผู้ส่งถึงได้รับกลับคืนมาก็เป็นผู้ส่ง มีสิทธิ์ฟ้องไล่เบี้ยเอา นายเอก สั่งจ่าย มีสิทธิ์ฟ้องไล่เบี้ยนายเอกผู้สั่งจ่ายภายในหนึ่งปี นับแต่ถึงกำหนดชำระตามมาตราหนึ่งศูนย์สอง มาตราหนึ่งศูนย์สองเนี่ยถ้าผู้ส่งฟ้อง จะมีอายุความหนึ่งปีมาดูบทกฎหมาย มาตราหนึ่งศูนย์สองในคดีที่ผู้ส่งตั๋วเงิน ฟ้องผู้สลักหลังและผู้สั่งจ่าย ห้ามมิให้ฟ้องเมื่อพ้นเวลาหนึ่งปี นับแต่วันที่ได้ ลงในคำคัดค้าน หรือนับแต่วันที่ตั๋วเงินนั้นถึงกำหนดในกรณี ที่มีข้อกำหนดว่าไม่จำต้องมีคำคัดค้าน ประเด็นต่อมาคือผู้ทรงเช็คที่จะมีอำนาจฟ้องผู้สั่งจ่ายให้ใช้เงินตามเช็คไม่ได้กำหนดเฉพาะผู้ทรงเช็คในขณะที่ธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินเท่านั้น แต่ผู้ที่รับโอนเช็คมาโดยสุจริตหลังจากธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงิน ก็ถือเป็นผู้ทรงเช็ค ที่มีอำนาจฟ้อง ผู้สั่งจ่ายให้ใช้เงินตามเช็คด้วย นายโทจึงเป็นผู้ ทรงเช็คที่มีอำนาจฟ้องนายเอกผู้สั่งจ่ายได้ ข้อต่อสู้ของนายเอกข้อนี้ก็ ฟังไม่ขึ้น